สวัสดีค่ะทุกท่าน หากนึกถึงยาที่สามารถรักษาอาการปวดได้ คงจะนึกถึงยาพาราเซตามอลมาเป็นอันดับต้นๆเลยสินะคะ แต่เอ๊ะ ยาพาราเซตามอลนั้นสามารถรักษาได้ทุกอาการปวดจริงๆหรือ อันดับแรกเลย เรามาทำความรู้จักกับยาพาราเซตามอลกันก่อนค่ะ ยาพาราเซตามอลเป็นยาสามัญประจำบ้านที่แทบจะมีติดตู้ยาของทุกๆบ้านค่ะ และมักเป็นยาที่นึกถึงเป็นอันดับแรกเมื่อมีอาการปวด เพราะสามารถบรรเทาอาการปวดจากสาเหตุต่างๆได้หลากหลาย และนี่ก็คือภาพตัวอย่างของยาพาราเซตามอลค่ะ ยาพาราเซตามอลจะรักษาได้เพียงอาการปวดขั้นอ่อนถึงปานกลาง อันได้แก่ ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอกค่ะ สำหรับอาการปวดที่ยาพาราเซตามอลรักษาได้น้อย หรือแทบไม่ได้ผลเลย ได้แก่อาการปวดขั้นรุนแรง เช่น ปวดจากการผ่าตัด หรือจากโรคมะเร็ง อาการปวดแปลกๆ ได้แก่ ปวดแสบปวดร้อน เสียวแปล๊บเป็นพักๆ ปวดเหมือนเข็มทิ่มแทง และปวดเหมือนไฟช็อตค่ะ อาการปวดศีรษะที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง การใช้ยาพาราเซตามอลรักษาอาการปวดศีรษะบ่อยครั้ง จะส่งผลให้เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคปวดศีรษะเหตุใช้ยาเกินได้ค่ะ ดังนั้นผู้ป่วยไมเกรนหรือปวดศีรษะจากความเครียดจึงควรได้รับยาอื่นค่ะ ถัดมาจะเป็นขนาดยาที่ควรได้รับในแต่ละวัน ยาพาราเซตามอลมีหลายขนาดและมีทั้งรูปแบบยาน้ำและยาเม็ด ในการกินยาหนึ่งครั้งใช้ยาขนาด สิบถึงสิบห้า มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวหน่วยกิโลกรัม กินครั้งละ หนึ่งถึงสอง เม็ด ทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมง ไม่ควรกินเกิน แปด เม็ดต่อวัน หรือ สี่ กรัมต่อวัน และสามารถกินยาพาราเซตามอลก่อนหรือหลังอาหารก็ได้นะคะ สำหรับอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาพาราเซตามอลเกินขนาดได้แก่ มีอาการคลื่นไส้อาเจียน เหงื่อออก เบื่ออาหาร ลำดับสุดท้ายจะเป็นคำแนะนำเมื่อใช้ยาพาราเซตามอลค่ะ หนึ่ง รับประทานยาอย่างเคร่งครัดตามที่แพทย์แนะนำ สอง หากใช้ยาอื่นร่วมด้วยต้องใช้ยาพาราเซตามอลภายใต้การดูแลของแพทย์ เช่น ยารักษาวัณโรค ยารักษาลมชัก ยาวาฟาริน หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือด และ สาม ตรวจสอบชื่อสามัญของยาให้ถี่ถ้วน เพราะอาจเป็นตัวยาชนิดเดียวกัน เพื่อป้องกันการได้รับยาเกินขนาดนะคะ